เรียกได้ว่าเมื่อเช้านี้นะครับก็มี FC แฟนคลับหลายท่านส่งเรื่องราวนี้มาถึงอุ้มอิ้มนะครับบางคนก็บอกว่าอุ้มอิ้มตื่นได้แล้วเกิดอะไรขึ้นซ้อนุชโพสต์เดือดกลางดึกนะครับเราก็เลยนึกในใจว่าฮะซ้อนุชได้เหรอโพสต์เดือดนะครับซึ่งซ้อนุชเนี่ยปกติก็จะโพสต์เป็นรูปลูกสาวลูกชายครับทุกคนด้านหน้าเวทีกิจกรรมต่างๆที่ลูกสาวลูกชายทำนะครับแล้วก็ไปเลื่อนดูครับทุกคนก็จะเห็นบรรยากาศเมื่อคืนนี้ที่ซ้อนุชได้มีการลงรูปลงคลิปให้กับแฟนๆเนี่ยได้รับชมกันนะครับแต่ไปสะดุดตาอยู่โพสต์โพสต์หนึ่งครับทุกคนซึ่งซ้อนุชเนี่ยโพสต์สั้นมากๆซึ่งหลายคนเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะว่าปกติซ้อไม่เคยพูดแบบนี้หรือว่าไม่เคยโพสต์แบบนี้นะครับซ้อได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าเห็นมันมาดูหมอลำ สั้นๆเลยครับทุกคนแค่นี้หลายคนบอกว่าซ้อนุชโพสต์เดือดซึ่งพี่มองว่าก็ไม่ได้เดือดอะไรแล้วทุกคนก็เป็นข้อความปกติแต่บางคนอาจจะไม่ได้ชินหูเพราะว่าซ้อนุชเนี่ยไม่เคยเหมือนกับไม่ค่อยเรียกใครว่ามันอะไรต่างๆหลายคนก็เลยว่าเฮ้ยแปลว่าคนนี้เนี่ยต้องเคยทำวีรกรรมอะไรไว้กับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือไม่ก็สาวน้อยลำเพลินโชว์แน่นอนหลายคนก็เดาไปต่างๆนานาแบบนี้และมิ่งข่าวกระแสก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนั่นเองครับทุกคนทีนี้เราไปอ่านคอมเมนต์กันบ้างครับบางคนก็บอกว่า ซ้อนุชไม่เคยพูดแบบนี้ซ้อนุชหมายถึงใครนะครับระวังอีหลาด้วยเด้ออย่าให้น้องรับของกินด้านหน้าเวทีเป็นห่วงมากๆช่วงนี้ยิ่งมีข่าวเกี่ยวกับการวางยาใช่ไหมทุกคนหลายคนก็เป็นห่วงไปถึงอุ๋งอิ๋งนะอันนี้มิ่มมองว่า น่าจะเป็นคนที่แบบเคยทำวีรกรรมอะไรไว้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นซ้อนุชไม่โพสต์แบบนี้แน่นอนนะครับทุกคนเพราะว่าซ้อนุชเป็นคนที่ไม่ได้โพสต์อะไรแบบว่าทำนองนี้เลยนะครับเมื่อคืนนี้หลายคนก็แบบว่าแชทมาถึงอิมข่าวกระแสตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วแล้วก็เมื่อคืนนี้แล้วนะครับทุกคนว่าซ้อนุชโพสต์แบบนี้เมื่อ6ชั่วโมงที่แล้วเกิดอะไรขึ้น ก็ขอส่งกำลังใจครับทุกคนไปให้ทางด้านซ้อนุชด้วยกันแล้วกันนะครับก็จริงเหมือนที่ทุกคนส่งมานั่นแหละว่าซ้อนุชปกติแล้วก็ไม่ค่อยโพสต์เดือดหรือว่าไม่ค่อยโพสต์ข้อความทำนองนี้สักเท่าไหร่นักนะครับคลิปนี้ขอย้ำก่อนเลยครับทุกคนว่าไม่มีเนื้อนะครับมีแต่น้ำเพราะว่าวันนี้เราจะมาอ่านคิวงานกันต่อเลยครับทุกคนแน่นอนว่าเมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจนะครับแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับไปทำการแสดงอยู่ที่ตลาดกิมซ่ารังสิตตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจังหวัดปทุมธานีเมื่อคืนนี้ใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างครับทุกคนเมื่อคืนนี้แบบโอ้โห ไม่แน่ใจว่าร้านแตกหรือเปล่าสำหรับผู้จัดนะเพราะว่า2เวทีนะครับทุกคนที่ตั้งอยู่ข้างกันมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับปรากฏว่าอันยะครับคนเยอะมากๆนะครับแล้วก็ศิลปินคือมันได้ดูเยอะหลากหลายแล้วทุกคนก็มีเมื่อคืนนี้ก็จะมีหมิวรัชดาพรที่แบบโอ้โหปล่อยพลังเสียงจัดเต็มมากๆแล้วก็มีแบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเมื่อคืนนี้คาดว่าร้านแตกนะฮะแล้วก็วันนี้ครับทุกคนวันที่7อยู่ที่วัดหนองค่าตำบลท่าช้างนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็วันที่8อยู่ที่วัดพรหมรังสีซอย 2 อำเภอพัฒนาจังหวัดลพบุรีครับใครอยู่ลพบุรีบ้าง จะได้ชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วนะครับแล้วก็วันที่ 9 อยู่ที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยครับทุกคนอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีลพบุรี 2 วันเลยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นชาวลพบุรีห้ามพลาดไปชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเยอะๆครับทุกคนแล้วก็วันที่ 10 อยู่ที่ตลาดฟิน จังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็วันที่ 11อยู่ที่บ้านโนนสำราญตำบลโคกล่ามอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็วันที่ 12 ครับทุกคนอยู่ที่บ้านโนนตาลเซียนนะครับอำเภอบ้านเหลี่ยมจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ 13 อยู่ที่บ้านสามสวนนะครับอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ 14 ครับทุกคนอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับเป็นงานของหนุ่มออฟสุรพลครับทุกคนเป็นงานบวงสรวงเวลา 18 นาฬิกานะแล้วก็วันที่ 15 ครับอยู่ที่ อำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็วันที่ 16 ครับทุกคนอยู่ที่บ้านคำสวนสว่างตำบลอุทุมพรนะครับจังหวัดหนองคายแล้วก็ 17 อยู่ที่บ้านนาพระชัยนะทุกคนอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมครับวันที่ 18 นะครับอยู่ที่งานสมโภชเจ้าปู่บัวขาวนะครับอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับแล้วก็วันที่ 19 ต่อกันเลยครับทุกคนอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอนะครับสว่างวีระพงษ์จังหวัดอุบลราชธานีครับแล้วก็วันที่ 20 อยู่ที่วัดสนามชัยนะครับตำบลเขมราชอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีอุบล 2 วันนะครับขอเสียงพี่น้องชาวจังหวัดอุบลหน่อยเยอะนะครับที่ติดตามช่องอิ่มข่าวกระแสนะแล้วก็วันที่ 21ครับทุกคนอยู่ที่ว่าการอำเภอวาปีปทุมอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับแล้วก็วันที่ 22ครับทุกคนอยู่ที่บ้านโคกเมือง อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นี่โอ้โหบุรีรัมย์ ปีนี้กับฤดูกาลนี้ได้ชมอุ๋งอิงเยอะมากๆครับทุกคนแล้วก็วันที่ 23 ครับวัดปรางกู่นะครับอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอันนี้ก็คือไปบ่อยมากๆนะวัดปรางกู่เนี่ยแล้วก็ 24 ครับทุกคนอยู่ที่วัดบ้านคอกนะครับตำบลไพรบึงอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ2วันนะครับ25นะครับทุกคนงานงิ้วชุมพวงอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาครับแล้วก็26ครับทุกคนอยู่ที่บ้านโศกแจ้งนะครับตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็27ครับทุกคนอยู่ที่บ้านหนองยาปล้องนะครับอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็28ครับทุกคนอยู่ที่บ้านหนองพลงามอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับแล้วก็29วัดบ้านหัวสะพานนะครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นี่แล้วก็วันที่30ครับทุกคนเป็นคิวงานของซุปเปอร์สตาร์น้อยหมอลำนะครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงรอสถานที่อยู่น่าจะเป็นที่เดิมหรือเปล่าครับทุกคนเนาะอยู่ที่ โรงเรียนนะครับหนองคูเนาะใช่ไหมครับอยู่ที่วัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเป็นงานผ้าป่าสามัคคีที่บ้านของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนมีหนังด้วยจำปาทองภาพยนตร์นี่จำได้นะครับแล้วก็วันที่31ครับทุกคนบ้านปราสาทตำบล ตลาดโพนะครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์อีกแล้วนะครับทุกคนปีนี้ก็คือโอ้โห ได้ชมลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเยอะมากๆจริงๆเนาะอ่ะคลิปนี้นะครับทุกคนและทุกคนละครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับทุกคนซ้อนุชโพสต์เมื่อคืนนี้เนาะแล้วก็มองว่าปกติซ้อนุชไม่เคยเหมือนกับเรียกใครว่ามันนะต้องมีอะไรแน่ๆและคนนี้น่าจะสร้างวีรกรรมอะไรไว้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์แน่ๆเดาไว้แบบนั้นหรือซ้อนุชจะโพสต์ผิดอะไรต่างๆหรือมีคนแอบเล่น Facebook ซ้อนุชนะครับทุกคนอันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ต้อง ไม่รู้ว่าซ้อนุชเขาจะออกมาพูดหรือเปล่าน่าจะไม่หรอกครับทุกคนเนาะน่าจะโพสต์ประมาณนี้เลยอย่างที่บอกว่าคลิปนี้นะครับมีแต่น้ำนะครับไม่มีเนื้อก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับทุกคนนะคลิปนี้นะครับใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจกันที่นั่นนะครับเมื่อคืนนี้ลูกสาวก็โอ้โหมาลัยล้นคอมากๆน้องก็โพสต์นะครับขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ได้มอบนะครับมาลัยน้ำใจให้กับน้องด้านหน้าเวทีนะครับทุกคนรวมถึง อุ๋งอิ๋งเนี่ยเมื่อคืนนี้น้องก็ได้มีการเชิญชวนนะให้กับ FC แฟนคลับเนี่ยบอกว่าไปเจอหลาเด้อที่วัดหนองค่าตำบลด่านช้างจังหวัดนครสวรรค์มาเด้อพี่น้องจ้านี่คือข้อความครับที่น้องได้โพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนั่นเองนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กับซ้อนุชนะครับแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกชีวิตเลยนะครับ